สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ตำซั่วกินกับ เนี่ย หอย หอยเดื่อ หอยเลื่อย หอยทาก แล้วแต่ไผสิเอิ้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่เคยกินเด้อค่ะ เอามาลองกินเบิ่ง มันคือตัวใหญ่ดีแท้
เนาะบักใหญ่เลย
ได้ยินแต่ไอ้ เขาว่ามันขม
ขมแท้บ่ลองเด้
อืม กินได้อะ อันนี้ขี้มันบ่ มีน้ำจิ้มพร้อมค่ะ
ลองอืมอืมขมบ่โอ้ยออกมาเบิดหยวงเลย
อืม ขม
<laughs>
อำลำ
กินได้เบิดติกินเบิดแล้ววะเนาะเบิดกันนะ
ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ
อืมขมอยู่ขมคล้ายๆกับมะระแหมแต่บ่ได้ขมแรงปานใดดอก
มันเป็นหยังคือขมฮึ
ยากว่าขมขมก้นบ่เออเราเอาแต่หัวกินเดะล่ะนี่มันขมมันคล้ายๆขมเนี่ยแต่หัวมันก็บ่ขม
หัวใหญ่ใหญ่ค่ะ สิหัวสิหางก็ขมคือเก่าค่ะ
เนาะ
ซื้อหอยหอมกินดีกว่า
<laughs> เริ่มโตใหญ่เนาะออกมาเบิดปานหอยขี้ลิงเลย <laughs> อุ้ยโทษอืม
แต่ว่าจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บอยู่ค่ะ
บ่สิลองก้นเนาะ ขมอยู่แต่ว่าขมบ่แรงเท่าก้น ก้นสิขมแรงกว่า
ขมกินได้ค่ะ
อืม
ออนซอนเห็นตัวมันใหญ่ค่ะ
อื้อฮือ ต้องใส่น้ำจิ้มหลายๆ <chuckles>
หอยเดื่อว่าติ
หอยเดื่อนั่นแหละบ้านเอิ้นหอยเดื่อ เทื่อแรกกันนะนี่ก็เลยบ่เคยกินจักเทื่อ <chuckles> นึกว่าบ่คิดว่าสิกินได้เนาะ
เห็นเขาเจ้ากินเนาะ แต่เจ้าของบ่เคยกิน กินลองเบิ่ง บ่แม่นสิเป็นเที่ยแรกแล้วก็เที่ยสุดท้ายบ่
แซ่บครับแซ่บลองเบิ่ง <chuckles> ผู้มักขมอะ
มันขม แต่ว่ามันกรึดกรึดดีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันติดขม คันบ่ขมนี่ได้การเลย เอาไม้มาบ่ต้องจิ้มค่ะ มันหลุดออกเองเลย
อืม
เอาแล่นหนีซะบัดเนี่ย
ก็เลยตาย <laughs> หมื่นเนาะเป็นหมื่นก็
เนี่ย มีแต่ตัวยังไง
ต้มตอนแรกก็นึกว่าหอยงวงช้าง <laughs> มันยาวออกมา
หอยงวงช้างยังสิเป็นจั่งซี้
<laughs> นี่ อืมโอ้ยวันจัง ขำตัวแล้ว <laughs> แต่ว่าเมือกมันบ่เข้าไปเฮ็ด นี่ก็ เห็นเขาเลี้ยงอยู่เนาะ
ต้มบักโดนนึงค่ะ ย้านมันเบื่อ <laughs> บ่เคยกิน <laughs> ย้านมันตายเบื่อ
เบื่อกับเองแรงเนี้ยสองคนนะ <laughs> ที่เข้าไปเลี้ยงเฮ็ดได้พวกนั้นอย่างก็เฮ็ดเครื่องสำอางนะตัวนี้บ่เมือกมันนะ
บ่รู้ ออนซอนแต่มันใหญ่ล่ะ บางคนเขาเจ้าก็มักมักเลยค่ะเนี่ย
ขม แซ่บมันกึดกึดกึดอยู่เด้เนาะ เวลาเคี้ยวนะ มันบ่เหนียว เคี้ยวง่ายดี
หลายๆคอมเมนต์ที่คอมที่เพิ่นคอมเมนต์ในมาว่าให้ถ่ายอั่น บริเวณรอบบ้านกับรั้วบ้านที่ว่า เฮ็ดเพิ่งเสร็จเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิอัปเดตให้ให้เบิ่งอยู่ บรรยากาศกำลังดีค่ะช่วงนี้ ข้าวเขียว มันคือบ่มีไข่คือหยังเขาเจ้ากิน
น่ะ สิมีไข่ดิ
เอ้ย นี่เขาเจ้าว่าอิหยังมันบุนี่หำมันว่าซั้นน่ะ
ตัวผู้ติ
อืม
นี่บ่ไข่มันแม่นบ่ แม่น
ซื้อมาบ่ได้ชั่งเลยค่ะว่ามันจักโล ว่ามันพอโลบ่เขาเจ้าเฮ็ดขายถุงถุงละร้อยค่ะซื้อมาสองถุง โอ๊ย ตำซั่วเบิดแล้วค่ะ
อืม ผู้ละสองหน่วยเบิดบ่ <laughs>
มีการแบ่งหน่วยได้เลยค่ะ
อืม อืมจริง นี่จะมึนจัง อืม
น้ำตำบักหุ่ง
อืม อืมมึงซ้อนมันเนี่ย นึกว่าบ่ได้ อืม ตีกลับ <laughs> ขอโทษเด้อ แซ่บป่ะ อืม
ถ้ามันบ่ขมแล้วก็เป็นไข่คือสิดีเนาะค่ะเนาะ
ถ้าผู้ใดแบบมักขมแน่แบบกินมะระแบบ ได้สบายสบายเนาะ พอดี แซ่บ
มะระมันก็ขมอีกอย่างหนึ่ง แต่ก็ขมคือกันแหละ แต่ว่าแฮ่ง บอกบ่ถูกว่า มันบ่แม่นว่าขมปี๋ขมหลายเด้อค่ะ ขมปะแล่มปะแล่มอะ บ่แม่นเค็มปะแล่มเดะ ขม ขมนิดนิดจั่งซี้แหม พากันจ่องว่า
อืม น้ำลายจังมื้อนี้โอ้บ่ได้เอาช้อนมาติ ลืมอะ เปียง <laughs>
น้ำโฮงเลยค่ะฝั่ง
เผ็ดอยู่
รอบหน้าเขาเจ้ามาขายหอยหอม ซื้อหอยหอมมากินค่ะ เขาเจ้าเอามาแต่ทางมุก คนขายอยู่ทางมุกพู้นล่ะค่ะ ของป่าหลายเดะค่ะ ทางมุกดาหาร
เนาะมีเขามีภูหลาย
ภูหลาย
ติดภูมุกดาหาร
เอาละเด้อค่ะ บัดนี้สิไปละค่ะ อิ่มแล้วเนาะ เบิดแล้ว ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ